สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฝ่ายขายปีใหม่ที่บริการทุกระดับประทับใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตรวจรถก่อนส่งมอบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกค้าวันนี้มีฤกษ์รับรถช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเนาะเดี๋ยวใหม่พาดูรถนะคะ เป็น Fortuner Leader G นะคะ Up Level จี อาร์ คันนี้หล่อๆเลยมาดูกัน อ่ามาดูกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไฟหน้านะคะ Up Level เป็นตัว แอล อี ดี Projector นะคะ เป็นก้างปลานะคะ เขี้ยวไฟหน้าเป็นไฟตัดหมอกเขี้ยวสีดำเนาะ เป็นสไตล์ จี อาร์ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้า จี อาร์ โลโก้แก้วเรียบร้อยแล้ว อักษรฝากระโปรงหน้า Fortuner เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเลยหล่อๆแบบนี้นะคะ คันนี้ล้อแม็กเดิมๆติดรถอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ จี อาร์ กระจกมองข้างต้องสีดำนะคะ หลังคาแรปสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับคันนี้ลูกค้า request ให้เป็นสีดำเงานะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ เรียบร้อยหรือยังนะคะ สะอาดเรียบร้อยนะคะ เป็น เบาะ หนังนะคะ ไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เห็นไหมคะ ด้านในก็นั่งสะดวกสบายนะคะ มีแอร์ทั้งหมด สาม ช่องเลยค่ะ เป็น push start พวงมาลัย multifunction นะคะ มาดูในเรื่องของด้านหลังนะคะ โอเค ด้านหลังก็ เรียบร้อยนะคะ เป็นแบบ จี อาร์ นะคะ โลโก้แก้วนะคะ ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะ ใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยเนาะ โอเค แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าด้านนี้เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า Fortuner Leader G Up Level จี อาร์ หล่อๆแบบนี้นะคะ อยากได้รีบนิดนึงนะคะ ตอนนี้ มีรถพร้อมส่งมอบให้เลยค่ะ แล้วยังไงพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ